เสียงเดินจากหน้าบ้าน ชัดมาก ทุกคนลุก เสียงร้องไห้ ก็ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณของบ้านหลังนี้นะ คืนนี้ผมเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่มาลบหลู่อะไรนะ คือผมเนี่ยแค่อยากมาพิสูจน์ ว่าทำไมเจ้าของเดิมเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้ เป็นเพราะอะไรนะครับ ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณนะ ได้ยินเสียงที่ผมพูดนะครับ ขอให้ทำให้ผมเนี่ยได้รับรู้หรือว่าได้เห็นกาย หรือว่าเป็นรูปร่าง ให้ผมได้เจอหน่อย เหมือนมันมีเสียงเดินมาเข้ามาในผม นั่น นั่น เฮ้ย ทุกคน เดินตรงนี้เลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ดังในห้อง มันมีคนเดิน ใครอะ เฮ้ย ก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกๆ คนเลยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะทุกคน ก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะทุกคน วันนี้ก็ผมมาโลใหม่นะทุกคน วันนี้เป็นบ้านร้างสุดเฮี้ยนนะครับ ที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเพิ่งย้ายออกได้เดือนเดียวนะทุกคน แล้วก็ข้าวของเนี่ยเขาบอกว่าเขาเก็บออกไปยังไม่หมดนะ เขาก็เลยอยากให้ผมมาพิสูจน์ว่าทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่ไม่ได้นะครับ มันเป็นเพราะอะไรทุกคน พอเวลาเขาอยู่เนี่ย เขาอยู่แล้วเขาเจ็บป่วยนะครับ เขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยเขานอนเนี่ย เขาได้ยินเสียงคนเดินบนบ้าน บางทีเนี่ยคนรื้อข้าวของนะทุกคน แล้วก็ทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยเขาไม่สบายนะทุกคน แล้วก็เจ็บป่วยออดๆแอดๆนะทุกคน ก็ถ้ายังไงก็คืนนี้ผมอยากลองมาพิสูจน์ แล้วก็ที่สำคัญเลยเขาบอกว่า เขาจะได้ยินเสียงเด็กผู้ชายเนี่ยร้องไห้ช่วงประมาณตีสองตีสามนะทุกคน แล้วก็มันจะมีเสียงแปลกๆมากเลยอ่ะ มันจะมีพวกเสียงสัตว์บ้างเสียงอะไรบ้างประมาณนี้นะทุกคน ผมก็อยากรู้ว่าทำไมบ้านร้างหลังนี้ เจ้าของเดิมเขาถึงอยู่ไม่ได้นะ จะว่าร้างก็ร้างไม่ได้เต็มที่นะทุกคน เพราะว่าเขาเพิ่งย้ายออกไปได้เดือนเดียว เขาก็เลยเห็นผมเนี่ยเขาเลยอยากจะให้ผมเนี่ยมาลองดูนะกลางคืนเนี่ยว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันมีเสียงพวกนี้ทำไมเขาเองถึงอยู่ไม่ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นผมก็เลยจัดให้ทุกคนก็ตามคำขอเลยนะคืนนี้ผมมาคนเดียวนะ ผมก็เลยอยากพิสูจน์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมีเสียงอะไร เขาบอกว่ามีเสียงร้องไห้ มีเสียงเด็กร้องไห้ เสียงพวกสัตว์ต่างๆ เนี่ย แล้วก็มีเสียงรื้อข้าวของนะทุกคน ถ้ายังไงเนี่ยไม่อยากจะพูดมากทำเพลงนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปบ้านบนบ้านกันเลย หรือว่าไปที่บ้านร้างกันเลยดีกว่า ไปทุกคน ก็ทุกคนครับบ้านร้างที่ผมพูดถึงเนี่ย มันอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ผมเดินมาเนี่ย มันมีเสียงหมาเนี่ยเห่าตลอดเลยนะครับ แสดงว่ามันน่าจะตื่นผมนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปบนบ้านนะ เดี๋ยวผมขอสำรวจ บริเวณข้างล่างบ้านก่อน ไม่รู้มันมีเปลมีอะไรเจ้าของเดิม เขาน่าจะยังไม่ มาเก็บไปนะครับ นี่มันน่าจะ เป็นห้องน้ำหรือเปล่า ไม่แน่ว่ามันคือห้องอะไรนะครับ นี่ห้องน้ำ บริเวณ เนี่ยบ้านเนี่ยทุกคนยังดูใหม่ยังเอี่ยมเลยนะแต่ว่าเจ้าของเนี่ย เขาไม่อยู่นะครับ บอกเขาอยู่ไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่รู้นะ แล้วก็ตอนนี้ก็ฝนก็ตกด้วย เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปบนบ้านกันเลยดีกว่า ผมวันนี้จะมาพิสูจน์ด้วยตัวเองเลย อุ้ย โห บ้านรกพอสมควรนะทุกคน เนี่ยบ้านนี้ยังดูดียังโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เกียรติ ดวงวิญญาณที่นี่นะ ผมจะถอดรองเท้านะทุกคน เสื้อผ้านี่คือเขาเนี่ย เอาไปยังไม่หมดเลยนะครับ ดูดิ เขาเพิ่งออกไปได้เดือนเดียวนะทุกคนยังมีปฏิทินอะไร ครบเซตเลยนะครับ นี่ มันก็ยังมี พวกหน่อมุงหน่อไม้เพียบไปหมดเลยนะ พวกอะไรจานเก่าๆเนี่ย เขายังไม่ได้เอาไปเหมือนกันนะทุกคน นี่ บางคนเนี่ยไม่รู้นะครับทุกคนว่านี่มันคืออะไรเดี๋ยวผมพาไปดูนะ อันนี้มันเป็นที่ หุงข้าวสำหรับชาวกะเหรี่ยงอะเอาไว้แบบหุงข้าวด้วยเตาฟืนอะไรแบบนี้นะครับ นี่ เสียงอะไรวะ แล้วก็ข้างบนนี่มันเป็นที่เก็บข้าวเก็บอะไรแบบนี้ทุกคน โอ้ยังเหลือไก่ตัวหนึ่งนะ เห็นปะ เหมือนกำลังฟักไข่เลยนะครับ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ตอนนี้เหมือนจะมีฝนตก เดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับ มันเป็นห้องอะทุกคน เขาปิดไว้แค่นี้นะ เฮ้ย ได้ยินเสียงคล้ายๆคนเดินตอนเนี้ย เดี๋ยวเราจะเปิดห้องนะทุกคนมันมีหน่อไม้เขายังไม่ได้เอาหน่อไม้ไป นี่นะครับที่เขาย้ายไปนะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าห้องหน่อยเด้อ นี่นะ โหทุกคน ของบางอย่างเนี่ย เฮ้ย ของบางอย่างเนี่ยเขายังไม่เอาไปนะครับ เขาเอาไปไม่หมดนะแต่ว่า มันเริ่มขึ้น เฮ้ยใครวะ ใครอะ เนี่ย ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันตรงหน้าผมเนี่ย ได้ยินป่ะทุกคน ผมได้ยินจริงๆนะเนี่ยเหมือนดังจากตรงเนี้ย ชัดมากทุกคน เฮ้ย ดังในห้อง นั่น เฮ้ย เฮ้ย ดังในห้อง เนี่ยบางเอ้ย เหมือนว่ามุ้งมันจะดิ้นว่ะ ของบางอย่างเขายังไม่เอาไปนะ แต่ผมก็เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน นั่นอะไรอะ เสียงเหมือนคนเดิน เสียงเหมือนคนคุยกันเลยอะ เสียงด้านนอก ดังจากด้านนอก เดี๋ยวผมจะช่องไปนะมันดังจากด้านนอก พอเวลาออกไปข้างนอกดังจากข้างใน พอเวลา มาข้างในดันเสือกดัง ด้านนอกนะทุกคน เนี่ยเขาบางอย่างเขายังไม่เอาไปนะ พวกเสื้อต่างๆนะทุกคน นั่น ได้ยินปะ ได้ยินเสียงคนคุยกันแล้วก็มีคนร้องไห้ ใครอะ หาย เฮ้ย อะไรวะ นั่นมีเสียงคนคุยกัน เดี๋ยวผมจะลองดูนิ่งๆนะทุกคน ผมอยากรู้ว่าเสียงเนี่ย มันจะมาจากตรงไหนนะครับ มันมีเสียงคนเดินอยู่ข้างนอก ใครอะ เฮ้ย ใครวะ ดังเมื่อกี้ตรงนี้ ออกมาด้านนอกทีไร เหมือนมีเสียงคนคุยกัน ทุกคนลองสังเกต นั่น ดังในห้อง มีเสียงคนคุยกันดังในห้อง เฮ้ยประตูเปิด นั่นนั่น นั่น เหมือนมีเสียงคนคุยกัน ในห้อง ได้ยินป่ะทุกคน นั่น เสียง อะไรวะ เนี่ยมันมีเสียงคนคุยกันตอนเนี้ย รอบๆผมเลยอะ จับจุดไม่ได้แค่นั้นเอง เอาไงดีวะ มันต้องมีวิธีสักวิธีหน้าที่จับ ได้ว่าเสียงเนี่ยมันมาจากตรงไหน นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองนอนดูตรงนี้นะทุกคนปูเสื่อนอนนะครับไป ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เอาเสื่อมาจากตรงนี้นะ มาปูแล้วก็หมอนเนี่ยเอามาหนุนนะทุกคน ผมจะลองนอนดูนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าเสียงเนี่ยมันมาจากตรงไหนแล้วก็มันมาจากบริเวณตรงไหนแล้วก็เสียงร้องไห้เนี่ย ผมได้ยินในห้องนี้นะแล้วก็มันเหมือนมีเสียงคนคุยกันตลอดเวลาเลยนะครับ แต่เราเนี่ยจับจุดไม่ได้เฉยๆทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะลองนอนดูนะครับทุกคนว่าเสียงเนี่ยมันมาจากตรงไหนนะไป ก็ทุกคนครับตอนนี้ มัน มีเสียงฝนตกเล็กน้อยนะทุกคน ผมก็ได้นอนลงตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเงียบนะครับ แล้วก็ลองสังเกตว่าเสียงเนี่ย มันมาจากตรงไหน ผมจะลองหลับตานอนนะทุกคน เพื่อให้รู้ด้วยเลย ว่าสรุปเสียงเนี่ยมันมาจากในห้องนี้หรือว่ามันมาจากข้างนอกนะทุกคนครับ เดี๋ยวเราเนี่ย ไปนอนกันเลยดีกว่าสรุปมันคือเสียงอะไรกันแน่นะทุกคนไป เดี๋ยวทุกคนครับตอนนี้ผมจะหลับตานอนนะ แล้วก็เราไปฟังเสียงเลยว่าเสียงเนี่ยมันดังจากในห้องหรือว่ามันดังมาจากไหนทุกคนไป มีเสียงเดิน มีเสียงเดิน เสียงเดินจากหน้าบ้าน ชัดมาก ทุกคนลุก เสียงร้องไห้ เหมือนว่าเสียง เฮ้ย เฮ้ย เสียงเดินในห้อง เฮ้ย เสียงเดินอยู่ตรงข้างหลังผม ทุกคน เสียง เมื่อกี้เดินอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เสียงเดินตรงนี้ชัดมาก ข้างหลังผมนี้เลย ทุกคนครับ เดี๋ยวไม่เชื่อนะทุกคน ผมตั้งกล้องไว้ทุกคนลองสังเกตนะครับ เนี่ยข้างหลังผมเนี่ยเหมือนมีคนเดินเลยอะ มาเดี๋ยวว่า ตรงนี้เลยอะ เห็นปะ คล้ายๆคนเดินเลยอะ เนี่ย นี่ ตรงนี้เลย เสียงเดิน เงียบละ ได้ยินไหม ทุกคน ตรงนี้เลย ใกล้ๆ ก็ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณของบ้านหลังนี้นะ คืนนี้ ผมเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่มาลบหลู่อะไรนะ คือผมเนี่ยแค่อยากมาพิสูจน์ ว่าทำไมเจ้าของเดิมเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้ เป็นเพราะอะไรนะครับ ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณนะ ได้ยินเสียงที่ผมพูดนะครับ ขอให้ทำให้ผมเนี่ยได้รับรู้หรือว่าได้เห็น กายหรือว่าเป็นรูปร่าง ให้ผมได้เจอหน่อย เหมือนมันมีเสียงเดินมาเข้ามาในผม นั่น นั่น เฮ้ย ทุกคน เดินตรงนี้เลยอะ ตรงนี้เลย เหมือนเดินเข้ามาใกล้ผม แต่ผมมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็มันมีเสียงคล้ายๆสัตว์แปลกๆด้วยตอนนี้ ตรงนี้แหละ มาดิ ตรงนี้เลย นั่น ทุกคน ข้างหลังผมตรงนี้เลยอะ ตรงนี้เลย เฮ้ย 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 ทุกคน เมื่อกี้อะเหมือนเดินอยู่ตรงนี้เลยอะ นี่ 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 ผมปูเสื่อนอนตรงนี้นะครับ เสียงเดินตรงนี้ชัดมาก แล้วก็มันเริ่มมีเสียง ผมได้ยินเสียงแบบประหลาดมาก เสียงคล้ายๆพวกสัตว์พวกอะไรเงี้ย แล้วก็มีเสียงคนด้วย อันนี้น่าจะเป็นย่ามนะ อ๋อ น่าจะเป็นผ้าถุงนะครับ ของเจ้าของเดิมหรือเปล่าเราไม่รู้นะ นั่น นั่น มันเริ่มมีเสียงแปลกๆแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ดังในห้อง มันมีคนเดิน ใครอะ เฮ้ย ใคร ใครอะ เมื่อกี้ร้องในห้องนี้เลย เฮ้ย ก็ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณยังอยู่ที่นี่นะ ถ้าได้ยินเสียงผมเนี่ย ออกมาให้ผมเห็นหรือว่าจัดหนักให้ผมหน่อยได้ไหม ถ้ามาแบบเนี้ยนะครับ นั่น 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 เฮ้ย เฮ้ย คนเดิน คนเดิน ตรงนี้เลย คน เหมือนมีคนเดิน เฮ้ย เหมือนมีคนเดิน เหมือนมีคนเดินเลย เฮ้ย ใครร้องอ่ะ ดังมาจากข้างในห้องทุกคน เสียงชัดมาก ถ้ายังอยู่นะครับ ออกมาให้ผมได้เห็นหรือว่าได้รับรู้หน่อยได้ไหมครับ ว่ายังอยู่ที่นี่ เฮ้ย เสียงร้อง เฮ้ย เฮ้ย มือใครอะ เฮ้ย มือใครวะ เฮ้ย เฮ้ย มือใครวะ เฮ้ย มือใครวะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้โผล่ตรงนี้ มือใครวะ ผมจับเกือบโดนเลยอะ มือโผล่มาตรงนี้ทุกคน หมาเห่าด้วยตอนนี้ เสียงคนเดินในห้อง นั่น เฮ้ย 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 คนเดินในห้อง ใครวะ เฮ้ย คนเดินในห้อง นั่น เสียงร้องไห้ในห้อง เสียงร้องไห้ในห้อง อะไรวะ มันเฮี้ยนจัดเลยทุกคน ผมได้ยินเหมือนเสียงคล้ายๆเด็กเลย นี่ เมื่อกี้เจอมือตรงนี้นะครับ ผมวิ่งเข้าไปจับเกือบโดนเลยอะ คน จริง มันเป็นมือแปลกๆ คนครับ ผมว่าเนี่ยบ้านหลังนี้น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมว่านะ ผมคิดแบบนี้นะครับ เนี่ย เหมือนมีคนเดินแหละ ทุกคนไม่เชื่อ แล้วก็เหมือนมีเสียงคล้ายๆคนคุยกันเลยนะครับ นี่ เสียงคล้ายๆคนเดินด้วย แล้วก็มีเสียงคล้ายๆคนคุยกันเลยอะ นั่น นั่น ทุกคน เฮ้ย เอาไงดีวะ ผมว่าผมน่าจะต้องกลับแล้วมั้ง ผมรู้สึกว่ามันเฮี้ยนจัดๆเลยเนอะ พอรอบต่อไปผมน่าจะเอาอะไรมาเซ่นหน่อยดีกว่านะครับ ก็ทุกคนครับผมว่านะ บ้านหลังเนี้ยมันน่าจะมีอะไรแปลกๆสักอย่างนะ ผมฟังแล้วเหมือนแบบได้ยินเสียงคนร้อง ตามที่เจ้าของบ้านเขาพูดไว้ไม่มีผิดเลยนะครับ แล้วก็มีเสียงคนเดินเนี่ย ขนาดต่อหน้าต่อตานะทุกคน เรายังไม่เจอเลยนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน ไม่แปลกใจนะ ที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้นะทุกคน ผมว่ายังไงคลิปเนี่ย แบบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูผมเยอะๆนะทุกคน เดี๋ยวรอบนั้นเนี่ยผมว่าผมจะต้องเอาของอะไรสักอย่างมาเซ่นดูนะทุกคนครับ ยังไงก็ทุกๆคนเนี่ย ข้างหลังผมเลย ทุกคน ผมว่าผมต้องออกจากที่นี่ด่วนๆแล้ว ถ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนนะ ผมว่ามันเฮี้ยนจริง ไป